磨き上げるマシン戦隊キラメイジャー。
สวัสดีเพื่อนชาวมิติการทุกคนครับผมแล้วก็สวัสดีแฟนๆคนรักการ์ตูนแปลงร่างทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ทางช่องมิติการนะครับก็จะมารีวิวบวกสปอยนะครับ อี พี ศูนย์ถึง อี พี หนึ่งนะครับของขบวนการมณีมนตราคิราเมเจอร์นั่นเองนะครับผม นะครับผมเพื่อนๆหลายคนเนี่ยที่ดูภาคไทยนะครับอาจจะไม่รู้ว่าขบวนการคิราเมเจอร์เนี่ยมีตอนที่ อี พี ศูนย์ด้วยนะครับผมซึ่ง อี พี ศูนย์เนี่ยมันจะเป็น อี พี ก่อนฉายจริงนะครับของทางญี่ปุ่นเขาด้วยนะฮะแต่ทางการ์ตูนคลับ Channel เนี่ยอาจจะไม่ได้เอา อี พี ศูนย์มาลงนะครับผมผมเลยจะย้อนความไปที่ อี พี ศูนย์ก่อนนะครับจนมาถึง อี พี หนึ่งนั่นเองนะฮะใน อี พี ศูนย์เนี่ยเขาก็ได้เล่าเรื่องราวของดาวดวงหนึ่งนะที่เป็นชื่อว่าดาวคิตาเรียนะครับดาวคิตาเรียเนี่ยเป็นดาวที่มีความเปล่งประกายมากๆนะฮะแล้วก็มีองค์ราชานะฮะอย่างโอดารินเนี่ยเป็นผู้ปกครองนะครับแล้วก็มีเจ้าหญิงมาบูชิน่าเนี่ยเป็นลูกสาวของเขานั่นเองนะฮะแต่ปรากฏว่าในวันหนึ่งเนี่ยฮะก็มีจักรพรรดิโยดอนนะครับเป็นจักรพรรดิแห่งความมืดเนี่ยได้มาทำการนะฮะยึดครองดาวคิตาเรียนะครับแล้วก็สามารถยึดครองได้จริงๆนะฮะเพราะว่า ได้รับความร่วมมือนะครับจากน้องชายของโอดารินนะครับอย่างกันซ่านะฮะเพื่อเป็นการเปิดทางทำให้จักรพรรดิโยดอนเนี่ยนะฮะเข้ามายึดครองอาณาจักรได้นั่นเองนะครับผมแต่ก่อนที่องค์ราชาจากโอดารินเนี่ยที่จะเสียชีวิตไปเนี่ยโดยน้ำมือของกันซ่าน้องชายตัวเองเนี่ยเขาก็ได้นะฮะฝากฝังให้ลูกสาวนะครับอย่างมาบูชิน่าเนี่ยให้ไปหลบภัยนะครับที่ดาวโลกนะครับเพราะว่าโอดารินเนี่ยเขาได้ประสานงานนะครับกับฮานาตะมินามิมุเรียวไว้แล้วนะครับว่าเฮ้ยเนี่ยเขาเนี่ยต้องเตรียมไว้นะเพราะว่าจักรวรรดิแห่งความมืดโยดอนเนี่ยต้องไปบุกโลกแน่ๆนะครับแล้วเขาก็ได้ฝากฝังเนี่ยให้ทางปาบูชิน่าเนี่ยไปที่โลกนะครับแล้วก็หานักรบทั้งห้าคนนะครับเพื่อที่จะปกป้องโลกนะครับแล้วก็ให้กลายเป็นกระบวนการคิราเมเจอร์นั่นเองนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จักรวรรดิแห่งความมืดโยดอนเนี่ยฮะก็ได้ยึดครองนะครับดาวคิตาเรียได้สำเร็จนะครับแล้วเจ้าหญิงปาบูชิน่าเนี่ยก็ต้องลี้ภัยมายังดาวโลกนะครับผมแล้วก็ได้ไปเจอกับมากาตะมินามิมุเรียวนะครับแล้วทั้งคู่เนี่ยก็ต้องไปตามหานะครับเหล่านักรบทั้งห้านะฮะของคิราเมเจอร์นะครับผมโดยมินามิมุเรียวเนี่ยก็ได้มีการสร้างอาวุธนะครับก็คือเป็นอุปกรณ์แปลงร่างนะครับเรียกว่าคิราเมเชนเจอร์เนี่ยให้นักรบทั้งห้าเนี่ยโดยมอบหมายหน้าที่เนี่ยให้ปาบูชิน่าเนี่ยฮะไปรวบรวมนะครับแล้วก็ไปหาผู้ที่มีพรสวรรค์นะครับแล้วก็มีความเป็นประกายตัวเองนะครับเพื่อที่จะแปลงร่างเป็นขบวนการคิราเมเจอร์นั่นเองนะครับผม โดยในตอนแรกเนี่ยทางปูชิน่าเนี่ยก็มีความแบบกังวลมากว่าเฮ้ยเธอจะทำได้ไหมเพราะเธอเนี่ยไม่รู้นะฮะแล้วก็ไม่เชี่ยวชาญในด้านการต่อสู้เลยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเธอก็ไปหาทั้งห้าคนจนเจอนะครับในตอน อี พี ศูนย์นะทุกคนทางปูชิน่าเนี่ยก็จะไปเจอนะฮะอย่างกรีนนะฮะที่เป็นนักกีฬาวิ่งที่วิ่งเร็วมากๆนะฮะแล้วก็บลูนะครับที่เป็นนักแสดงนะฮะที่มีความสามารถนะฮะทักษะด้านการฟันดาบนั่นเองแล้วก็เยลโล่นะฮะที่เป็นนักแม่นปืนในกีฬา อี-สปอร์ตนั่นเองนะครับผม กับตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือสีชมพูนะครับที่เป็นคุณหมอแสนสวยนั่นเองนะครับผมเออนะพอทุกคนเจอแล้วเนี่ยก็แต่ว่าเอ๊ะเอ้ยฉันจะหาแบบสีแดงยังไงนะครับผมเพราะว่าสีแดงยังหาไม่เจอนะฮะ เมตาโตสีแดงเนี่ยก็เลยบอกว่าเฮ้ยฉันเนี่ยมีจิตสัมผัสนะเจอตัวสีแดงแล้วนะครับผมอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะฮะแล้วก็พอตอนที่หนึ่งมาเนี่ยปาปูชิน่าเนี่ยกับอ่าคิราเมนโตสีแดงเนี่ยก็ได้ไปหาที่โรงเรียนนะฮะที่จูรุเนี่ยอยู่นะครับแต่ตอนแรกเนี่ยจูรุก็บอกว่าเฮ้ยผมเนี่ย ไม่สามารถเป็นคิราเมเจอร์ได้หรอกเพราะผมเป็นคนไม่มั่นใจตัวเองเลยนะฮะก็คือหาคนอื่นเถอะนะฮะแล้วก็ในตอนแรกเนี่ยทุกคนทั้งสี่คนเนี่ยก็ไม่ยอมรับจูรุนะครับในการเป็นสีแดงนะครับเพราะว่าสีแดงเนี่ยต้องเป็นหัวหน้าของทั้งสี่คนด้วยนะครับก็เลยทำให้เนี่ยทุกคนเนี่ยไม่ยอมรับนั่นเองนะฮะผลสุดท้ายแล้วเนี่ยทางปาปูชิน่าเนี่ยก็เลยนะครับต้องจำใจขอที่แปลงร่างนะฮะอย่างคิราเมเชนเจอร์เนี่ยคืนนะครับแต่ว่าปาปูชิน่าเนี่ยก็ไปดูสมุดวาดภาพนะครับของจูรุนะครับเขาก็ได้แบบตกใจนะฮะแล้วก็ทึ่งมากว่าเฮ้ยในจินตนาการของจูรุเนี่ยมีความที่คล้ายคลึงกับองค์ราชาโอดารินเป็นอย่างมากนะครับทางจูรุเนี่ยก็ได้มีความเปล่งประกายขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถแปลงร่างนะครับเป็นคิราเมเจอร์ได้นะครับผมแล้วก็เอาจินตนาการที่เขาวาดรูปเนี่ยกลายเป็นอาวุธนะครับผมที่ปืนกับดาบเนี่ยเอามารวมกันนะครับเป็นอาวุธแล้วก็ทำให้เนี่ยอุปกรณ์แปลอ่าไม่ใช่ดิทำให้หุ่นยนต์ต่างๆเนี่ยของทางสีแดงเหลืองชมพูเขียวฟ้าเนี่ยเป็นรถไถตักดินนะฮะหรือว่าจะเป็น เฮลิคอปเตอร์พยาบาลได้นะครับผมทำให้ทุกคนเนี่ยยอมรับในจูรุนะครับและตอนแรกเนี่ยก็ทั้งห้าคนเนี่ยก็รวมพลังกันนะครับต่อสู้แล้วก็ทำให้ทำให้แบบว่าสามารถชนะสัตว์ประหลาดนะครับที่ทางโยดอนเนี่ยบุกมาโลกได้นั่นเองนะครับผมตอนที่สู่กับที่หนึ่งเนี่ยก็จบไปนั่นเองนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะผมในการสปอยนะครับในตอนที่หนึ่งนะฮะ ซึ่งถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยอยากดูนะฮะตอน อี พี ศูนย์เนี่ยก็สามารถหาซับไทยได้ทั่วไปนะครับผมมันก็มีให้ดูอยู่นะครับเพราะว่าผมเนี่ยก่อนในที่ก่อนจะมาพากย์ไทยเนี่ยผมก็ดูซับไทยมาก่อนนะเออนะครับผมส่วนวันนี้ที่จะเอามารีวิวนะครับของขบวนการคิราเมเจอร์เนี่ยเป็นขบวนการที่สี่สิบสี่ของขบวนการเซนไตเนี่ยก็อยากจะพูดว่าในตอนที่ศูนย์กับตอนแรกเนี่ยอ่าถ้าถ้าถ้าย้อนดูในคลิปรีวิวหลังจบเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนี่ยที่ผมบอกว่าอ่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็จะมาแบบว่าขยายความเออมาขยายความว่ามันเป็นยังไงนะฮะก็ในส่วนของขบวนการคิราเมเจอร์เนี่ยผมเพื่อนๆดูเคยดูนี่ไหมซีรีส์ไทยนะฮะที่แบบว่า อ่าล้อเลียนละครน้ำเน่าของไทยอ่ะเพื่อนๆเอออย่างเรื่องน้ำตากามเทพอะที่แบบอ่าทาง จี ที เอส สมัยก่อนเนี่ยคือเอาเรื่องนี้มาแบบว่าล้อเลียนละครไทยละครน้ำเน่าของไทยแบบแบบนั้นน่ะคือซึ่งคิราเมเจอร์เนี่ยก็ไม่แตกต่างอะไรกับละครเรื่องนี้เลยของน้ำตากามเทพเนี่ยก็คือเหมือนว่าเอา ล้อเลียนในส่วนของจุดเด่นของขบวนการเซนไตเรื่องเก่าๆครับมามายำรวมกันในเรื่องนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นการที่โยดอนน่าเนี่ยคือเป็นเป็นปีศาจชุดคอสเพลย์เนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งหรือว่าจะเป็นการแบบว่าความเป็นประกายของตัวละครที่แบบว่าเฮ้ยจูรุเนี่ยตอนแรกไม่ไม่เหมาะสมเลยเฮ้ยฉันเป็นขบวนการเซนไตไม่ได้หรอกฉันนู่นนี่นั่นไม่ได้ฉันต่อสู้ไม่ได้แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้เป็นนะครับผมเออนะฮะซึ่งคอนเซปต์ของขบวนการคิราเมเจอร์คือความเป็นประกายของตัวละครใช่ไหมเออมันก็ตรงคอนเซปต์ของเขานะครับผมเพราะว่ามันก็มีความเป็นประกายตัวเองนะครับแล้วก็เหมือนว่าผู้สร้างน่าจะทำให้แบบจงใจนะฮะทำให้แบบตัวละครแต่ละตัวละครเนี่ยในการต่อสู้เนี่ยมันก็จะมีความเท่ความ cool เนี่ยของเขานะฮะก็แบบว่าในตอนแรกเนี่ยคือในตอนที่ศูนย์นะเออต้องไปดูนะแต่ตอนที่ศูนย์เนี่ยก็คือว่าพอทุกคนเนี่ยอ่าพอบาบูชิน่าเนี่ยได้สี่คนครบแล้วคือมี blue มี green มี yellow มี pink เนี่ยก็แบบว่าเอ้ยได้ครบแล้วได้สี่คนครบแล้วว่าขาดสีแดงอีกคนหนึ่งที่เป็นจูรุเนี่ยก็ได้มีการแบบว่าเอ้ยทดสอบความสามารถนะครับของทั้งสี่คนนะครับโดยฮาตะมิมุเรียวเนี่ยเหมือนว่าก็ทำเป็น ซี จี นะครับหลอกให้ทั้งสี่คนเนี่ยไปสู้นะครับโดยที่แบบว่าก็งงว่าเฮ้ย มันสู้ยังไงวะทุกคนเนี่ยไม่ไม่มีทักษะการต่อสู้เลยแต่ปรากฏว่าไม่สามารถแบบสู้ได้แบบเหมือนแบบผ่านทักษะอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยว่าพอแบบพอได้รับเลือกแม่งมันก็เก่งขึ้นมาทันทีเลยแล้วก็มีความแบบแววของความเป็นประกายมากๆอ่ะเออมันก็แบบว่าเหมือนเป็นการล้อเลียนเล็กๆนะฮะของกระบวนการเซนไตรุ่นเก่าด้วยนะครับที่ทางผู้สร้างเนี่ยเขาอาจจะเอากิมมิกเนี้ยมาใส่เป็นลูกเล่นนะฮะในในการอ่าทำกระบวนการนี้ขึ้นมานะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือว่าในส่วนของซับไทยเนี่ยมันจะมีชื่อว่าขบวนการจักรกลเวทมนต์คิราเมเจอร์นะครับแต่ว่าพอปรากฏว่า ทางภาคไทยเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนจากขบวนการจักรกลเวทมนต์คิราเมเจอร์เนี่ยเป็นขบวนการมณีมนตราคิราเมเจอร์ในทุกวันนี้ ผมก็ยังไม่เข้าใจว่า เวทมนต์ เวทมนต์ของกระบวนการคิราเมเจอร์เนี่ยมันคืออะไรนะครับเพราะว่าทางผู้สร้างเนี่ยก็คือเขาไม่ได้แบบว่าเอาเวทมนต์นะครับมาใส่ในกระบวนการนี้เท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงตั้งเป็นมนตราหรือเวทมนต์ผมก็ยังงงๆอยู่ทุกวันนี้ฮะมันเหมือนว่าเอ้ย เอามาตั้งเวทมนต์ทำไมเพราะว่ามันไม่ได้เป็นกระบวนการเวทมนต์นะมันเป็นการเกี่ยวกับแสงริบระยับนะครับของแบบเออเพชรอะไรประมาณนี้แล้วก็เอาไอ้พวกเพชรเนี่ยมาเป็นอุปกรณ์แปลงร่างนะครับเอาไปเป็นแบบยานพาหนะในการต่อสู้เอามาการรวมร่างนั่นเองนะครับผมก็ ลองหาดูนะครับผมก็เหมือนว่าเรื่องที่พูดไปครับก็คือเหมือนว่าเอา จุดเด่นต่างๆของกระบวนการเซนไตเรื่องก่อนๆในตั้งแต่แบบสี่สิบห้าสิบปีมามายำรวมกันนะครับแล้วก็เป็นเอามามาล้อเลียนตัวเองอ่ะเออผมว่ามันเขาน่าจะเอามาล้อเลียนตัวเองนะแต่ว่าเอาจุดเด่นต่างๆของเซนไตในยุคก่อนนะฮะเอามาใส่ในเรื่องนี้ครับให้มันเป็นแบบว่าเอ้ยมีกลิ่นอายนะครับของแบบกระบวนการก่อนๆนะครับผมเออแล้วก็ เรื่องนี้ก็คือดูแล้วมันมันแบบมันดูแบบให้เด็กดูจริงๆอ่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ขบวนการริวโซเจอร์เนี่ยเขาก็แบบเขาก็จะเน้นเนื้อเรื่องนะเออเนื้อเรื่องแบบเนื้อเรื่องแบบเข้มข้นนิดนึงนะครับผมในการแบบเอ้ยต่อสู้กับชนเผ่านะครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็คือต่อสู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเหมือนว่าจะเอาใจคุณหนูๆน้องๆนะครับที่แบบว่าจะมีความแบบว่าเปล่งประกายมีความแบบว่าเล่นเล่นใหญ่นะฮะนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้เล่นใหญ่เหมือนเซนไคเจอร์นะเซนไคเจอร์เนี่ยไม่ค่อยโคตรเล่นใหญ่อะแต่เรื่องนี้เหมือนถึงว่า เออมันมีความเป็นประกายแบบให้ทุกคนแบบมีจินตนาการเป็นของตัวเองอะไรประมาณนี้เขาก็ถือว่าเออเขาเขาก็ตอบโจทย์เรื่องนี้นะครับผมแต่ว่าที่บอกไปว่าพอ มันดูไปเรื่อยๆเนี่ยเนื้อเรื่องมันจะค่อนข้างเนือยนะครับ อี พี ศูนย์กับ อี พี หนึ่งเนี่ยมันก็ยังพอเออพอไปได้นะครับผมเออเขาเขาก็ทำแบบคอนเซปต์ของเขามันก็ดีนะครับผมมีการหักหลังนะฮะขององค์ชายนะครับก็คือหักหลังราชานะครับเพื่อจะยึดครองอาณาจักรคิตเรียนะครับแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่ใน อาองค์กรที่เป็นองค์กรความมืดนะครับอย่างจักรพรรดิโยดอนะครับอย่างกันซ่าเนี่ยฮะแล้วก็ต้องทำให้ผมผมพี่หน้าเนี่ยก็คือต้องลี้ภัยมาอย่างโลกนะครับผมแต่ว่าเหมือนถึงหมายถึงว่ากลางๆเรื่องเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะแบบว่ามันออกทะเลไปนิดนึงเออมันออกทะเลไปนิดนึงนะครับผมก็เพื่อนๆเนี่ยก็ใครที่ยังไม่ได้ดูขบวนการคิราเมเจอร์เนี่ยก็ลองหาดูได้นะครับก็มีลง YouTube ในตอนที่หนึ่งแล้วนะถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากดู อี พี ศูนย์เนี่ยก็ลองหาไปดูได้นะครับผมก็มีซับไทยให้ดูนะครับผมใครอยากดูซับไทยเนี่ยก็หาซับไทยดูใครที่อยากดูภาคไทยเนี่ยก็ไปหาภาคไทยนะครับผมก็เรื่องนี้เนี่ยที่ใครแบบเอ้ยรอติดตามอยู่ก็ดูได้เลยนะครับผมก็ยังไงเนี่ยก็จะเอามารีวิวก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าคิดเป็นคะแนนในตอนที่ศูนย์กับตอนที่หนึ่งเนี่ยก็ในความสนุกเนี่ยก็ ให้สักประมาณ เจ็ดจุดห้า แล้วกันครับเจ็ดถึง เจ็ดจุดห้า ถึง แปด ประมาณนี้อ่ะให้แปดอุ้ยแปดเยอะไปว่ะประมาณ เจ็ดจุดหนึ่ง แล้วกันเออ เจ็ดจุดหนึ่ง นะในส่วนของ อี พี ศูนย์กับ อี พี หนึ่ง เนี่ยนะฮะก็ยังไงเนี่ยก็ลองดูไปเรื่อยๆนะครับเรื่องนี้มีทั้งหมดสี่สิบห้าตอนนะครับผมเออนะ ก็วันนี้นะถ้าเพื่อนๆเนี่ยชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะกดติดตามชมบรรยากาศผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจเพจคนรักการ์ตูนแปลงร่างผมด้วยนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ